อยากรู้ว่าคลิปต่อไปมาเมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปต่อไปลงนะครับผม แล้วกูจะเปลี่ยนเสียงทำไมเนี่ย ฮัลโหลหวัดดีหวัดดีหวัดดีท่านผู้เจริญทั้งหลาย วันนี้ผมจะมาเสนอให้ท่านได้เข้าร่วมอาร์มี่ของเรา มาเป็นส่วนหนึ่งของช่อง UMA Channel เพื่อที่ UMA จะได้คงอยู่และพัฒนาความเกลียนต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน ขณะนี้อาร์มี่ของเรามีทั้งหมด 2 แบบ แบบที่ 1 คือยศ10เอก คุณจะได้รับเจ้าเวียไปเลี้ยง ทุกครั้งที่คอมเมนต์จะมีเจ้าเวียอยู่ด้านหลังชื่อของคุณ และจะได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร ในขณะที่ไลฟ์เกมต่างๆ และแบบที่ 2 คือยศร้อยเอก นอกจากคุณจะได้รับเจ้าเวียไปเลี้ยง เหมือนยศ10เอกแล้ว ยศร้อยเอกยังสามารถได้รับสิทธิพิเศษใดๆก่อนใครเสมอ และได้เป็นส่วนหนึ่งในการวางแผน และเลือกแนวทางในอนาคตของช่องUMAและในเกมที่ทางเราเล่นทุกเกม ในส่วนของเจ้าเวีย ที่อาร์มี่ทั้งหลายจะได้รับไปเลี้ยงนั้น น้องจะสามารถเติบโตได้ตามระยะเวลาการเป็นสมาชิกของท่าน โดยน้องจะเติบโตขึ้นตามลำดับดังนี้ 1. น้องจะเป็นเจ้าเวีย baby แล้วก็เป็นเจ้าเวียมิ้วน้อย แล้วก็เป็นเจ้าเวียไวซ่านะครับ แล้วก็เป็นเจ้าเวีย10เอก หลังจากนั้นก็จะเป็นเจ้าเวียนายพล และสุดท้ายนะครับ ร่างสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าเวียไซย่า อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาเข้าร่วมอาร์มี่กับเราด้วยนะครับ สุดท้ายแล้ว ผมอยากจะบอกอาร์มี่ทุกคนว่า เยอะไปป่าวะเดี๋ยว ออก เอาแค่ตรงเนี้ย เอาแค่ตรงแผ่นดินอิรักหน้าตรงเนี้ย ให้มันไป แค่เนี้ย นะครับ เดี๋ยวเอาคืนให้อิรักตรงเนี้ยนะ แล้วก็ ตะวันออกกลางเราจะได้เดินง่ายๆ Arabian Embassy Assembly Embassy ว่าหลายๆรอบแล้วนะ Assembly Arabian Assembly ก็คือซาอุนะครับแป๊บนึงนะ เจอละ พับเพชรมัน ก็จะเป็นตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เอาตรงนี้ให้มันด้วย โอเค End turn ปั๊บ เราได้แต้มเป็นหมื่นกว่าแล้ว
Okay.
นี่ที่เหลือนี่พวกนี้พับเพชรแล้วหมด แล้วก็ เอาอังกฤษมา แยกเกาะมาเอาอังกฤษมานะครับอันนี้ได้อังกฤษแล้ว แล้วก็ มีอะไรอีก อิสราเอลมันยังอยู่ภายใต้อังกฤษอยู่งั้นเราก็ปลดปล่อยอิสราเอลมาเป็นไม่ใช่ปลดปล่อย <laughs> ย้ายเมืองขึ้นเฉยๆนะไม่ได้ปลดปล่อยนะครับ อิสราเอลมาเป็นเมืองขึ้นเราอิสราเอล เลบานอนเนาะ เลบานอนไม่ใช่ของอังกฤษ อิสราเอลมันไม่มีอะไรอาจจะมีคนเอาคนมาเผื่อเกณฑ์ทหารได้นะ แล้วก็
Okay.
เลบานอน เลบานอนมันของใครวะ หรือว่าเลบานอนมีเอกราชเดี๋ยวจำไม่ได้จำเหมือนว่าเมื่อกี้เหมือนรบกับเลบานอนอยู่นะใช่ปะ ใช่เลบานอนมีเอกราชงั้นก็ puppet มันโอเค แล้วก็ไหนดูที่อังกฤษมีอะไรอีก Republican Spain ก็เราก็ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะแต่นั่นแหละ Republican Spain อะไรผมงงกับไอ้สเปนมากเลยเนี่ยแม่งเหมือนบั๊กหรืออะไรสักอย่าง เคนยา ตรงฮ่องกงเราออกมาอย่างนะ ฮ่องกงก็คืออันนี้ป่ะโอเคเอาฮ่องกงมา เอาฮ่องกงมาเป็นเมืองขึ้นนะไม่ได้เอาเลยนะ เคนยาซิมบับเวมีอะไรเดี๋ยวเช็คสิ ซิมบับเวโอ้มีนี่ครับมีทรัพยากร เอา ซิมบับเว ตรงนี้ด้วยอันนี้เอามาเป็น บอสซาวาเหรอ อ๋อเอาเป็นเมืองขึ้น ซิมบับเวตรงนี้บอสซาวานี้ บอสซาวาน่านะครับ จอร์แดน จอร์แดนอยู่ตรงไหน จอร์แดนต้องเป็นตะวันออกกลางสินะเคนยาอยู่ไหน เคนยาอยู่นี่เคนยามีแต่ยาง เอาไหม44ไม่เอาเปลืองแต้ม จอร์แดน จอร์แดนจอร์แดนจอร์แดนต้องอยู่ตะวันออกกลางจอร์แดน จอร์แดนชึบอ๋อจอร์แดนอยู่นี่เอาเมืองขึ้น เพื่อเดินง่ายโอเคเพื่อเดินง่าย โอเคตามนี้ end turn 1,800ไม่เอาเยเมนอะ เยเมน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 มีน้ำมันเอามาด้วย เอาเป็นเมืองขึ้น ฮอนดูรัสฮอนดูรัสฮอนดูรัส เราบุกตีเจ้าเมื่อกี้อ๋อมีเอาเป็นเมืองขึ้นครับ ฮอนดูรัส เพราะตอนนี้ทรัพยากรเรามันก็โอเคแล้วนะเอาไว้แบบ ให้เมืองขึ้นส่งมาให้ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเก็บไว้เอง เพราะการมีเมืองขึ้นให้เขาเกณฑ์ทหารให้เราดีกว่า อันนี้อะไร อัลเบเนีย อ๋อมีทรัพยากรอยู่บ้างเอาครับ อิรักคองโกคองโกเหมือนจะไม่มีอะไรเลยถ้าไม่ผิด คองโกไม่มีทรัพยากรมีคนไหม คองโกสมัยนั้นยังเป็นป่าๆอยู่มั้ง ก็ไม่เอาแล้วกันเปลืองแต้ม เลบานอนมาแล้วโซเวียต โซเวียต เจ้าโซเวียตเหลือแค่ไหนเนี่ยเหลือนิดเดียวแล้วโซเวียต เอสโตเนียมาเป็นเมืองขึ้นเราหน่อย เอสโตเนียมีนี่เหรอมีเหล็กใช่ป่ะเอสโตเนียลิทัวเนียด้วยลิทัวเนียก็มีเหล็ก ไม่ใช่ลิทัวเนียรัสเวียอันนี้ลิทัวเนีย ลิทัวเนียก็มีเหล็กออกมา แล้วก็ตัวโซเวียตเอง puppet ถ้า puppet แค่โซเวียต puppet ตรงนี้แล้วก็ยึดดินแดนให้โซเวียตแล้วกันครับเพราะตัวนี้โซเวียตเหลือน้อยนะสงสารมัน มันจะไม่มีอะไรแล้ว เนี่ยทรัพยากรให้โซเวียตมันส่งมาให้เรานะ แต่ตรงนี้ให้โซเวียตหมดเลยมอสโก คืนมอสโกให้โซเวียตครับ <laughs> เพราะโซเวียตมอสโกมันโดนอังกฤษยึดอยู่ เดี๋ยวคืนให้เอามาแต้มเยอะ Take all state ไปเลย แล้วค่อยๆคืนให้เขาไป โอเค น่าจะเรียบร้อย End done การแบ่งเค้กครั้งนี้ แผนที่โลกน่าจะออกมาเป็นยังไง ดูหน้าตามันหน่อยครับ แผนที่โลกใหม่ โอเค นะครับ ก็ได้อิรักตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะคืนบางส่วนนะครับ
Okay.
คืนหลายๆส่วนนี่เมืองขึ้นใหม่ของเรานะครับ Union of Britain นะครับ แต่ว่าอยู่ภายใต้เรา ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ แล้วก็มีเราได้โซเวียตมาอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นเมืองขึ้นใหม่ ฮอนดูรัสนี่ก็เมืองขึ้นใหม่ เนี่ย ฮอนดูรัส และก็ รัตนโกสินทร์ตรงนี้เราไม่เอานะ เดี๋ยวเราจะคืนบางส่วนนะครับ ไปให้คนอื่นบ้าง เดี๋ยวขอจัดการแผนที่แป๊บนึงนะ เซฟก่อน กันงง กันล่มด้วย เซฟทับ มาจัดการชายแดนไงครับผม นี่ครับเมืองขึ้นใหม่ของเรา ผมขี้เกียจพูดแล้วนะ ดูเองนะ มองเองนะครับ มองเองอิรักเยอรมันเกาหลี นะฮะ เมกาเนี่ย ไม่ใช่เมกา มาเลนะฮะ มาลายา เราจะ return ให้ เมืองขึ้นของเรานะครับ อิรัก อิรักอยู่ใช่ไหม ขอเช็คนะครับอิรักอยู่ในเมืองขึ้นของเรา เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะคืน ส่วนที่เป็นของอิรักให้ คืนของโซเวียตก่อนดีกว่าวะเพราะโซเวียตเยอะ โซเวียต Union โซเวียต Union เป็นใช่ไหม เป็นใช่ไหมดูดิ มีป่ะ มี Soviet Union เป็น เมืองขึ้นเราไหม ไอริส โซเวียต State โซเวียตตุรกี อ้าว ไม่มี Soviet Union เหรอ เมื่อกี้เหมือนพับเพจไปแล้วหรือเปล่าวะ ทำไมในนี้ไม่มี Soviet Union อ่ะกดไปก่อน อ๋อ ไม่ใช่ว่ะ กดผิดว่ะ ไว้คราวหน้าแล้วกันนะ ไอ้เหี้ยลาก่อยโซเวียต เราจะคืน อิรัก เราคืนให้อิหร่านก่อน แล้วก็คืนให้อิรักตามไปด้วยเลยก่อน เพราะว่าเป็นเมืองขึ้นเราทั้งคู่นะครับ ตะวันออกกลางจัดการให้เรียบร้อย อิหร่าน อิหร่าน Communist Authority อิหร่าน Communist Authority โอเค return ไป เอาไป นี่ตรงนี้ ป้าย ให้แล้วครับผม ให้อิหร่านคืนไปแล้วนะฮะ แล้วก็อิรักตรงนี้เดี๋ยวคืนไปอีก เพราะว่ายังไงก็ตามเราก็เกณฑ์คนไปลงตรงนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะ เนี่ย พวกเนี้ยเราเกณฑ์คนไปลงไม่ได้เลยไอ้พวกอย่างเงี้ยคืนไปเถอะนะ เนี่ยเราเก็บไว้แค่นี้พอ โอเค อิรัก แต่เราจะไม่ให้มีประเทศที่ใหญ่เกินไปนะ อิรักนี่ไง คืนไป อิรัก เมืองขึ้นเราใช่ไหม ถูกต้อง เป็นเมืองขึ้นเรา คืนให้เมืองขึ้นครับ มีแต่ข้อดี ไม่มีข้อเสียหรอก นี่ซัดดำปะเนี่ย ไม่ใช่ <laughs> นึกว่าซัดดำ นี่ใคร ตรงนี้ของไทย แต่ว่ามันเป็นดินแดนของใครมาก่อน เยรูซาเล็มเมืองขึ้นเราใช่ อียิปต์เมืองขึ้นเราใช่ สีแม่งเหมือนกูเลยว่ะ สับสนเลยเนี่ย เอธิโอเปีย เป็นกลาง ยังเป็น king อยู่เลยนะ ตอนนี้ก็เมืองขึ้นเมืองขึ้น ตรงนี้มันเคยเป็นซีเรียหรือเปล่า คืนให้ซีเรีย ซีเรียคือ ใช่ Soviet State of Syria และซีเรียเป็นญาติเรา เอ้ยไม่ใช่ญาติเรา <laughs> เป็นเมืองขึ้นเรา ก็คืนให้ซีเรียไป Soviet State of Syria อยู่นี่ คืนไปครับ เอาไป โอเค อะไรอีก ตรงนี้อะไร Armenia Socialist Armenia Socialist เป็นเมืองขึ้นเรา คืนให้เขา มาเรียงตามตัวอักษรป่ะ อาร์เมเนียต้องตัว A ไม่เรียงว่ะ ชิบหาย อ้าว เขาเป็นเมืองขึ้นเรา แล้วทำไมไม่มีดินแดนของเขาอ่ะ หรือว่านี่ประเทศเขามีแค่นี้ แล้วแต่ อาเซอร์ไบจานว่ะ ไม่ใช่อาร์เมเนีย อาร์เมเนียมีแค่นี้จริงๆ อาร์เมเนียมีแค่นี้จริงๆ คืนไม่ได้ แล้วเนี่ย จอร์เจีย โซเวียต มีแค่นั้นจริงว่ะ โอเค แล้วถ้าผมจะแยกดินแดนโซเวียตคืนให้อ่ะ คืนให้แต่เป็น puppet เราได้ปะ เนี่ย โซเวียตถ้า release nation liberate ว่ะ มันเป็น liberate เลยอ่ะ มันไม่ใช่เป็น puppet อ่ะ save ก่อนทีนึง มันเขียนว่า liberate แต่ผมจะได้โซเวียตเป็นเมืองขึ้นนะ เฮ้ย แต่ว่าถ้าโซเวียตมันจะใหญ่เกินไปหรือเปล่า มาขอลองหน่อย liberate release nation อ๋อ release as puppet ได้ แต่มันจะเป็น puppet ที่ใหญ่มากเลยอ่ะ อ๋อ ไม่ใหญ่มาก ลืมไปไม่ใหญ่มาก เพราะว่ามันจะได้แค่ตรงนี้ แล้ว Japan มันก็ยังไอ้นี่อยู่ Japan ยังใหญ่สุดอยู่ ก็ไม่ได้ใหญ่กว่าเราครับ เราใหญ่กว่า นะ ไทยใหญ่กว่า เราจะไม่มีเมืองขึ้นที่ใหญ่กว่าเรา อ่ะ release ไปเลย release as puppet ไม่ pay as เปลี่ยนไปเล่นโซเวียตก็ได้นะ แต่ไม่เอาอะ อ่ะ ไปเป็น puppet ไป ค้างเลย แต่เมื่อกี้เรา save ไปแล้ว ถ้าเกม crash ก็โหลดใหม่ได้นะฮะ ได้แล้วครับ โซเวียตกลับมาแล้ว Soviet Union เป็นเมืองขึ้นเรา และสตาลินก็ยังไม่ตายอีก <laughs> โคตรอึด โอเค สตาลิน ตอนนี้มึงเป็นลูกน้องกูแล้วนะ นะฮะ โซเวียตก็ได้ดินแดนคืนมาแค่นี้ นะ ก็ยังดีนะครับ ยังดีมันได้มอสโกคืนอ่ะ มันได้มอสโกคืน เคนยา อูกันดา หลักๆน่าจะเสร็จแล้วมั้ง โอเคนะครับ หลังจากที่ เราได้เอาชนะสงครามกับอาระเบียมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำให้แผนที่โลกเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ครับ ถ้าเราดูเป็น faction ของเราปั๊บก็จะเห็น Greater East Asian ของเราเนี่ยใหญ่มากเลยนะฮะ เพราะว่าเราได้พวกทางอาระเบียนี้มาแล้วนะฮะ ทีนี้ ถ้าเรามาดูในประเทศที่เหลือณตอนนี้ ใน Major Country เนี่ยประเทศมหาอำนาจก็จะมีอิรักนะครับอิรักเป็นของเราแล้วนะครับเป็น puppet เรา Japan ยังอยู่Japan นะครับ Japan เป็น พันธมิตรเราณตอนนี้นะครับผมรัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็Republic of Ukraine ยูเครนเนี่ย เป็นกลางใช่ไหมอยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ในเป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจนะครับเดี๋ยวเราจะไถเข้าไปนะครับ นะทำแนวไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไถนะครับพอดีไปรบกับอาระเบียก่อนนะครับผมก็เลย ยังไม่ได้เริ่มโครงการไถยูเครนนะฮะ ต่อไป เป็นRepublic of Arabian Assembly นะครับก็เป็นประเภทเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ยูโกสลาเวีย เป็นประเภทเราเหมือนกันนะครับ <coughs> แล้วก็ บราซิลนะครับบราซิล Republic เนี่ย ประเทศประชาธิปไตยเนาะ อยู่ Alianza นะครับ The Liberated นะครับผมก็ เป็นอีก faction หนึ่งนะครับที่มัน เหมือนกลุ่มพันธมิตรใหม่กลุ่มสัมพันธมิตรใหม่นะฮะที่กลุ่มเดิมมันแตกไปแล้วก็เนี่ยบราซิลมันมาตั้งนะครับก็เป็น ทาง อเมริกาใต้นะครับปารากวัยยังไม่เข้าร่วมนะ แล้วก็มีทางนี้เข้าร่วมอาร์เจนตินาอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องตบนะครับต้องตบแน่นอนนะมีอาร์เจนตินามี โบลิเวียนะฮะชิลี อุรุกวัยนะครับพวกนี้ เราอาจจะต้องตบนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีแสนยานุภาพนะครับ ต่อไปเป็นเยอรมันเยอรมันเป็น puppet เราแล้วนะครับ ตุรกี Republic เป็นแล้ว Union Britain เป็นแล้วนี่อะไรเวเนซุเอลาเหรอ เวเนซุเอลาแม่งตั้งเป็นกลุ่มฟาสซิสต์ใหม่นะฮะ เป็นกลุ่มฟาสซิสต์ใหม่นะครับหลังจากที่กลุ่มฟาสซิสต์เดิมเยอรมันเขาจะแพ้เราไปหมดแล้วนะครับเป็นกลุ่มฟาสซิสต์ใหม่ นะฮะเดี๋ยวเราก็คงต้องไปตบนั่นแหละ โอเคทีนี้ผมว่ายังไงยังไงเราก็ต้องไปที่อเมริกาใต้เพราะมันมีทั้งสองกลุ่มเลยทั้งฟาสซิสต์ใหม่ทั้ง สัมพันธมิตรใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะนี่เรามีแผ่นดินอยู่ตรงนี้ใช่ไหม รัตนโกสินทร์เรามีสนามบิน จุได้ 1,800 ลำ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องอัปเกรดสนามบินให้มันจุได้เยอะๆกว่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ เราจะ บุกทีเดียวนะครับให้สนามบินนี่มัน 2,000 ลำแล้วถ้าเราเพิ่มได้ไหม เดี๋ยวขอเช็คนะฮะ ถ้าเราจะเพิ่มสนามบิน นี่ เป็น 10เอาที่นี่ได้ด้วยเหรอที่นี่คือที่ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่เป็นพับเพจเราเหมือนกัน People United หรือ CPN พรรค CPN เป็นพรรคคอมมิวนิสต์โอเคเป็นพับเพจเรานะเราก็เพิ่มสนามบินให้เขาได้สนามบินเขาเท่าไหร่ 2,000 อยู่แล้วโอเคดีมาก อยู่ตรงนี้อีก อันนี้อิรักเหรออิรักมีที่ดินตรงนี้ด้วยนะ งั้นเราก็เพิ่มให้อิรักด้วยนะครับ สนามบินอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้อาจจะเห็นว่าเป็นคลิปต่อไปเลยนะแต่ว่าเป็นหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นนานนะอันเนี้ยที่ผมมาอัดเนี่ยคือหลังจากที่ผมมา ไปไอ้นี่ CK มาแล้วอะไปเคลียร์ CK มาแล้วนะเว้ย CK 3อะ <laughs> นานเลยอะนะผมก็อาจจะเงงงานิดนึงนะแต่ผมเอามาต่อจากคลิปเดิมที่เคยอัดไว้นะครับ โอเคนะครับเน้นสนามบินนะเพราะว่ากองกำลังทางอากาศทุยนะครับกองกำลังทางอากาศมันช่วยเราได้เยอะจริงๆนะครับ นะเน้นสนามบินพอสนามบินเสร็จแล้วก็อาจจะบุกนะครับทั้ง2อย่างเลยแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวเราผมมีแผนว่าจะ ออกจาก Eastern อะไรวะเดี๋ยวชื่อจำไม่ได้ Greater East Asian นะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ Greater ยิ่งใหญ่ East ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเหี้ยไม่ได้เล่นนาน Greater ยิ่งใหญ่นะครับ East ตะวันออกนะครับ Asian นะครับเอเชียตะวันออกยิ่งใหญ่ เอเชียบุรพาทุกอย่างจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องกลับไปดูคลิปเก่าๆแล้วหรือใครยังไงก็มาคอมเมนต์บอกผมอีกทีนึงนะผมไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยมันอาจจะแบบดูติด ต่อกันไปก็จริงนะแต่มันไม่นานถ้าเกิดว่าสังเกตเสียงผมดีๆจะรู้ว่าไมค์ก็เปลี่ยนไปนะเสียงไมค์ก็เปลี่ยนไปนะฮะ เสียงพูดเนี่ย นะครับก็ รื้อฟื้นกันนิดหนึ่งนะครับ โอเค Greater East Asian เดี๋ยวผมจะออกจากที่นี่นะครับ ก็น่าจะได้บวกกับญี่ปุ่นน่ะ แต่ว่า ยังนะครับ ขอเอาดินแดนตรงนี้เอาเป็นเมืองขึ้นเราให้หมดก่อน อย่าให้ญี่ปุ่นได้นะ แล้วพอเรารวมเสร็จแล้วผมจะออกจาก อีกทีดิ Greater East Asian นะก็จะออกจาก Greater East Asian นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้มาประกวดชื่อด้วยว่าเราจะตั้งชื่อ faction เราว่าอะไร อย่างนี้ดีไหมนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอสนามบินเสร็จก่อนแล้วระหว่างนี้ก็สะสมอาวุธสะสมกองทัพไปนะครับ นิวเคลียร์มี 79 ลูกแล้วนะครับ เรามาดูว่าจักรพรรดิมีเท่าไหร่เนี่ย ฮิโรฮิโตะ เราไม่รู้ว่าเขามีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเขามี ไม่ใช่เขามี puppet ส่วนตัวเท่าไหร่เนี่ย ดูยังไง นี่ puppet เขานะครับเนี่ย puppet เขา ซึ่งตอนนี้ puppet เราน่าจะเยอะกว่าแล้วนะ หลังจบสงครามกับอาระเบียเนี่ย ขอดู โอ้โห เยอะกว่าเห็นๆนะ มีแต่ประเทศชั้นนำนะครับ แต่ว่า เนื่องในโอกาสที่ว่า กองกำลังของเขาเนี่ย เยอะมากนะครับ เยอะมากจริงๆนะครับ ก็คือกองกำลังภาคพื้นดิน แล้วก็ทางอากาศเนี่ยเยอะมากจริงเราอาจจะสู้เขายากนะครับ แต่ตอนนี้ยังนะ ตอนนี้ยังไม่ได้สู้กันนะ ตอนนี้ก็เขาก็ยังไม่ได้มองเราเป็นศัตรูนะครับ เราก็ยังไม่ได้มองเขาเป็นศัตรู แต่ผมเนี่ยมองเขาเป็นศัตรู <laughs> มองเขาเป็นคู่แข่งเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ มองเขาเป็นคู่แข่ง ซึ่งแน่นอนแหละ เรากับเขาชนะสงครามโลกมาด้วยกัน ก็ถ้าตามประวัติศาสตร์จริงมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถูกต้องสงครามเย็นนั่นเองนะครับ ก็เหมือน ในเรื่องจริงที่อเมริกากับโซเวียตนะครับ จริงๆก็หลายประเทศอะชนะสงครามเย็นแต่หลักๆก็คือโซเวียตใช่ไหมแล้วก็มีอเมริกาเข้ามา เหมือน last shot อะถ้าเกม MOBA เขาเรียก last shot เข้ามาแจมตอนหลังๆนะครับ แล้วก็ ผลิตอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ ก็เลยกลายเป็นโซเวียตแข่งกับอเมริกานะครับ เป็นสงครามเย็น นี่ก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวก็ได้เป็นไทยแข่งกับญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ Japan มันใหญ่เหลือเกินว่ะนะแต่ไม่เป็นไรมันใหญ่ได้เพราะว่ามันเป็นดินแดนติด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 กันไงนะครับแต่ว่าเราได้จีนเยอะนะครับ ได้จีนเยอะเดี๋ยวผมจะทำจีนเนี่ย แต่ว่าตรงนี้จีนมันเป็นของญี่ปุ่นใช่ไหมจีนตรงเนี้ย ไม่ อันนี้จีนของเราอ่ะ มันต้องอย่างนี้ ได้จะได้มีทหารได้เกณฑ์ได้นะ เนี่ย จะได้เกณฑ์ทหารจีนมาได้เนี่ย มีต้อง14ล้านคนเนี่ยนะ manpower เราเหลือ 1.6 ล้าน นี่ 1.3 ล้าน สยามมิสลาดก็เกณฑ์พวกทหารอินเดียมาด้วยนะ เนี่ย 43 ล้านคนเนี่ย เกณฑ์สบายนะครับ เกณฑ์สบาย แล้วก็เกณฑ์ตรงนี้นะครับ ผมสร้าง unit ไว้รอแล้ว เดี๋ยวถ้าต้องรบกับญี่ปุ่นเดี๋ยวเข้าไปไถเลยนะครับ Chinese Empire ชื่ออย่างนี้ก็น่าจะรู้แล้ว Chinese Empire วูหาน ชื่ออย่างนี้ก็ต้องเป็นฟาสซิสต์แน่นอน ไม่ใช่ โอเค มันอาจจะเป็นรัฐบาลฟาสซิสต์นะครับ เป็นรัฐบาลฟาสซิสต์แต่ว่าประชาชนส่วนใหญ่แม่งเป็นคอมมิวนิสต์ว่ะ แบบนี้ เราใช้ประโยชน์ได้แน่ๆ ตอนนี้ยังนะตอนนี้ยังอย่าเพิ่งไปหาเรื่องเขานะครับแต่ว่าเดี๋ยวได้แตกกับเขาแน่นะครับโอเคใช้ประโยชน์ได้จากการที่ประชาชนส่วนใหญ่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับ เนี่ย เอ้ยประชาชนส่วนใหญ่ก็เป็นคอมมิวนิสต์หมดแล้วอะแถวๆเนี้ยแถวๆจีนเนี่ย แมนจูกัว ขอดูดิ อันนี้เป็นประชาชนส่วนใหญ่ช่วยประชาชนส่วนใหญ่เป็นฟาสซิสต์ว่ะมีแค่แมนจูกัวที่ญี่ปุ่นมันคุมได้นะเกาหลี โอเคเดี๋ยวจัดไปเดี๋ยวจัดญี่ปุ่นแน่นอนครับ ออสเตรเลียนี่ อยู่ข้างเราอาฮ่าจิงโจ้แดงนะครับ โอเคนะเดี๋ยวจัดการสะสมกำลังแล้วก็สะสมเสบียงไม่ใช่เสบียงสะสมไอเนี่ยเครื่องบินเนี่ยแล้วเดี๋ยวไปจัดการไอทาง2 faction นี้ก่อนแล้วก็ค่อยไปเล็งเป้าที่ญี่ปุ่นตามนั้นครับมาต่อสรุปแล้วนะสรุปแล้วประมาณนี้นะครับ